สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านอยู่ผม gongza ครับไม่ให้ในเกม deceit 2 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายๆคนน่ารู้จักกันดีในส่วนของภาค 1 ซึ่งตรงนี้ก็มีภาค 2 มา ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนของ beta gameplay นะครับ ก็ผมก็เพิ่งได้มาก็เลยอยากจะลองเล่นกันดู โอเคก่อนอย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผม ซึ่งภาพดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็เป็นเกมแห่งการตอแหลนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ปีศาจอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งเราก็จะกด quick play ไปน่าจะไปเจอฝรั่งอ่ะลองดูแล้วกันเนี่ยมันได้ถึง 6-9 player เลยเหรอโหเยอะมากนะ น่าสนใจ น่าสนใจ ปกติมันได้ 6 คนเนาะ อันนี้ได้ถึง 9 นะ น่าจะเดือดอยู่ เฮ้ย เข้าเกมมาแล้วทุกคน You are innocent ว่ะ
Hello, guys.
Hello
Hello.
Yeah seal คืออะไรวะเนี่ย โอ้ คืออะไรวะนี้ It's the first game bro <laughs> โอเค
Same, same.
โอเค เกมแรกนี้ repair
Fuck, I forgot lag.
อันนี้คืออะไรอ่ะ
Okay, nice.
ทำอะไรวะ คือเลื่อนเหรอ What? Why? อ๋อ I can't <laughs> Oh my god โอ้ ภาพสวยอยู่นะ ผมว่าภาพสวยอยู่ นี่คือ โอ้แต่ภาพแบบดูเป็นเกมน่ากลัวขึ้นเยอะแล้ว
I'm noob.
แอมนูบ เราจะมีปืนตอนไหนวะ อ๋อ ไม่ได้มีแต่แรกนะ อันนี้คือ ทำไรวะ โอ้ บรรยากาศเกมมันน่ากลัวขึ้นเยอะมากเลยนะครับ นี่ไง Machine Roll
I'm noob.
อะไรวะเนี่ย คนเล่นไม่เป็นอีสปอร์ตปะล่ะ อันนี้คือนอนเนาะ flip อันนี้คือโยนเหรียญ อย่าหวังว่าอะไรนะ แล้วผมโดนตีเหลือ 75 เนี่ย เฮ้ย Open Shop โอ้มี shop ด้วยนะ ไม่เชื่อใครใช่ไหม ยิงเขาเลย So collected อันนี้ล่ะ ปิดน้ำ อันนี้ล่ะ กดชักโครกไอ้พวกนี้ก็ได้เหรอ ก็ถือว่าเป็นการทำ quest เหรอฮะ บรรยากาศเกมน่ากลัวมากนะ แบบน่ากลัวจัดๆเลยอะ มันกดติ๊กได้นี่ เมาส์กลางเอ้ยนี่อะไรเลือดเหรอ weak point เฮ้ย คนนี้ปะเนี่ย แฮนเหรอ ชื่ออะไรแฮน แฮนปะเนี่ย เอ๊ะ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  เฮ้ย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  เฮ้ย guys คุณภาพในเกมสวยแบบสวยมากอะนะ สวยจน FPS ตกเลยอะ <laughs> โอ้ย อุ้ย อ๋อมืดเหรอ อ๋อนี่จับคู่ไพ่เนาะ Careful careful เอ้า
Oh.
Ребят, кто это сделал?
What
What's happened, guys?
What the What the อะไรวะ นี่คืออะไรอ่ะคือเพื่อนตายเหรอ นี่คือ ยา2 3เหรอ อ๋ออันนี้จัดเม็ดยาให้ใช่ไหมโอ้ ตอนนี้คือผมกำลังงงว่าผมต้องทำอะไรเว้ย Turn it off เสียงอะไรวะ แล้วใครเป็นในนั่นน่ะยังไม่รู้เลยอ่ะ เฮ้ยวันนี้เสียงใครกินเลือดปะ เราสามารถซื้อได้ใช่ไหม อ๋อเทรดได้เลยใช่ไหม โอเคได้ปืนละ
We 2 7 minutes to 2 7.
นี่คือจัดยาเรียบร้อย ต้องกดให้ปะ โว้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 
Two hell. Oh.
โว้ Is a monster เป็นปีศาจเหรอ
No, he buys. Sorry.
อ๋อโอเค
Revive, revive, yes.
อันนี้คือ อ๋อกด Q ดู quest นี่ไงอ๋อนี่ไงกด Q กด Q ใช่ไหม นี่ไงจะมีบอกนี่หว่าโอเคให้ทำอะไร เนี่ยใช่ไหมใช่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 1686เปิดประตูไม่ได้อีก เฮ้ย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  อะไรวะเนี่ย Again โอ้ยโอ้ย เฮ้ยมีคนแปลงร่างว่ะ นี่ teleport เหรอ Careful careful I hear someone to the monster อ๋อพินนี่จากไหนวะเลขมาจากไหนวะ อ๋อนี่เลขอะไรอ่ะ โว้ว มีไฟปะวะ โว้ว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  ไฟอะไรวะเนี่ย เอ้า อ๋อถ้ามีคนตายก็คือจะขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้เชิด อ๋อคือไม่บอกว่าเป็นใครแต่ว่าบอกว่ามีคนตาย นี่คือต้องเล่นหมากรุกเหรอ นี่คือ confirm อ๋อนี่คือแค่เดินแค่นี้เลยอ๋อ
Сука. Пошел нахуй.
นี่คือ
The hell?
บอก
Why he was infected?
Bro, stupid.
งงฮะตอนนี้กำลังงงกันทุกคน Where's what ไอ้ที่เป็นมั้วะเนี่ย ไอ้นี่มันซ่อมยังไงวะ อ๋อ โอเค เนี่ย ก็จะซื้อ shop ได้อ๋อ นี่ไง อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจละ อ๋อประตูล็อกอยู่ฝั่งนู้น19อะไรวะอะไรวะเมื่อกี้ผม ไม่ทันได้ดูด้วย มันเริ่มโหวตกันแล้ววะ19แล้ววะเปิดประตูก่อนถ้าได้ไปก็ได้ฮะช่วยอย่างน้อยหนีกันได้1686โอเค What ใช่เหรอ ต้องขาดอีกคนเนี่ย1686 Blackboard ดับอีกแล้วเหรอ อ่ะมันเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้หรออ่ะเมื่อกี้ผมจะเปิดได้เปิดไม่ได้ละ Report อุ้ย no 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 no
Chunk, I bro. Ah, okay, sorry, I not kill you.
no oh you serious
I not kill you, okay? Yeah.
โว้ อ้าว เจออ้าวอะไร what เจอปีศาจดีเหรอ อะไรวะเนี่ย โอ้ I'm not kill you ก็มาวะ <laughs> ทำไมวะทรงผมมันจ้าบเกินไปเหรอ โอเค ไม่เหมือนเดิมด้วยเหรอ ได้นี่หว่า
Monster is with guys, with
วีซ่า
yes.
Why?
Where is him? เขาอยู่ไหนอะ
You see? Yeah.
I'm not kill you อะแล้วเขาชื่อเราเมื่อกี้ไม่ทันได้ดูชื่อด้วย คือมองกันยากมากอะ
Hello. Why you shoot me, motherfucker?
อ้าว what
Here, yeah.
what the is bug?
With
Where?
No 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 whoa why shoot me?
No.
Я выбрался за карту!
ที่ตัวผู้ชายนะ อะไรวะเนี่ย คนนี้เหรอ อ เล็กซ์
Filho da puta, ainda aqui é português, mano.
Fuck you, niggers.
ใช่ไหม
Ok, kill, kill. Racismo.
นี่คือใช่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้คือเราแบบ เหลือกี่คนแล้วอะ
Monster is with a monster.
คือเราไม่ได้ทำ quest กันเลยว่าตอนเนี้ย quest อยู่ข้างล่างเหรอ กระสุนเต็ม อันนี้คือ อ๋อมองคืนปะ อันนี้คือ
With this monster.
I don't know. Fuck. Again.
Monster is teleport.
Whoa! It's monster! Monster! หัวฟูหัวฟู
Front.
Afro Afro She's Afro ไปแล้วครับ ใช่ปะวะ ติดอะไรอ่ะ ผมเห็นแล้วไอทรง Afro คือ อะ เออ Max is monster Lisa Lisa Afro girl
Not, it's
Afro girl Afro girl I see I see Kill him kill him
Shoot, shoot.
No, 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 not me. I see. Yes, yes, yes.
No, not yes.
No, no, no.
Nice, bro. Watch him.
Lisa, Lisa, Lisa. Oh my God, we gonna lose, bro.
GG. I and pre-infected, bro.
Lisa, bro, Lisa. เอ้ากดไม่ได้แล้วปะวะ เรียบร้อย
Watch him, bro. Go to win. Yes, so easy win, you losers.
เห็นไหม
Easy, easy, easy. Lemon squeeze.
Yeah, like I said, bro.
MLG, MLG win. 360.
โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันครับ ก็ให้ดูได้แค่เกมเดียว <laughs> เพราะว่าหาห้องไม่เจอครับ เหมือนแบบเซิร์ฟเวอร์มันอาจจะยังแปลกๆอยู่ด้วยความที่เกมเพิ่งเปิดอะเดี๋ยวไว้เซิร์ฟเวอร์ปกติเดี๋ยวไว้อาจจะมาเล่นให้ดูอีกแล้วกันสำหรับเกม deceit 2 ครับ ก็เป็นเกมที่ผมว่าสนุกดีนะลองเล่นดูแล้วผมว่าเกมมันก็ใช้ได้เลยต้องเรียนรู้ระบบใหม่เยอะแล้วเกมมันค่อนข้างจะ real ขึ้นเยอะภาพค่อนข้างสวยมากนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้เห็นครับ สวัสดีครับ